ลองนึกภาพตามกันนะครับ ปีพศ 2568 จู่ๆความขัดแย้งชายแดนที่เราอาจจะลืมกันไปแล้วเนี่ย มันระเบิดขึ้นมากลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบเลยครับ แต่รู้ไหมครับว่าใครคือผู้รับมือกลุ่มแรกที่ทำงานได้ดีที่สุด ไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่ NGO นะครับ แต่กลับเป็นสถาบันที่เราคุ้นเคยกันดี สถาบันสงฆ์ไทยนั่นเองครับ นี่คือเรื่องราวที่ต้องบอกว่า เหลือเชื่อมากว่าท่านทำได้ยังไงกัน คือเรื่องมันเริ่มปะทุขึ้นในปี 2568 นี่แหละครับ ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชามันแรงขึ้นมาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย มีการปะทะกันทางทหารแบบเต็มๆถึง2ระลอกใหญ่ๆเลยนะ ทั้งเดือนกรกฎาคมแล้วก็ลากยาวไปถึงธันวาคม มีการใช้ทั้งปืนใหญ่ ทั้งจรวด ยิงข้ามชายแดนกันแบบดุเดือดมากครับ แล้วผลกระทบที่ตามมาเนี่ยเหรอครับ โอ้โห มหาศาลเลยทีเดียว ดูตัวเลขนี้สิครับ 149,000 กว่าคน เกือบ150,000นี่คือจำนวนชาวบ้านที่ต้องทิ้งบ้าน ทิ้งทุกอย่างเพื่อหนีตายนะครับ กลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่เลยใน 4 จังหวัดชายแดน และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเมื่อวัด ซึ่งปกติเป็นสถานที่แห่งความสงบใช่ไหมครับ ต้องปรับตัวเองแบบกระทันหันให้กลายเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการเพื่อรับมือกับวิกฤตครั้งนี้ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าบ้านเรากลายเป็นสมรภูมิรบขึ้นมา เราจะหนีไปไหนกัน นี่คือคำถามที่ชาวบ้านเป็นแสนๆคนต้องเจอ และสำหรับคนส่วนใหญ่เลยนะคำตอบแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือ วัดนี่แหละครับ ที่ที่ใกล้ตัวที่สุด แต่ความน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ คือวัดไม่ได้แค่เปิดประตูเฉยๆนะ แต่มีการจัดการที่เป็นระบบมากๆ จนกลายเป็นเครือข่ายเลย ลองดูตารางนี้สิครับ ที่บุรีรัมย์เนี่ยวัดป่าอัมพวัน ถูกเซตให้เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุกับผู้ป่วยติดเตียงโดยเฉพาะเลย ส่วนที่ศรีสะเกษวัดมหาพุทธารามก็กลายเป็นฮับใหญ่ เป็นศูนย์กลางประสานงานและรับของบริจาค คือนี่มันไม่ใช่แค่การให้ที่พักพิงแล้วนะ แต่มันคือการบริหารจัดการวิกฤตที่เข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้งจริง ๆ เบื้องหลังการช่วยเหลือทั้งหมดนี้มันมีระบบโลจิสติกที่แบบซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมาก ๆ อยู่ครับ เขาเปรียบเทียบกันเลยนะว่าเป็นเหมือนเครือข่ายใยแมงมุมที่เชื่อมความช่วยเหลือจากกรุงเทพไปถึงชายแดนได้แบบรวดเร็วสุด ๆ แล้วไอ้เครือข่ายใยแมงมุมที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง คือมันมี3 step ง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ step แรกเลยนะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่กรุงเทพที่วัดโมลีโลกยาราม เป็น hub ใหญ่รวบรวมของบริจาคทั้งหมดเลย โดยมีพระพรหมวชิโรดมเป็นแม่ทัพใหญ่ เสร็จปุ๊บ step 2ท่านนำขบวนลงพื้นที่เองเลยนะครับ ไม่ได้สั่งการอยู่เฉยๆ และสุดท้ายคือทีมเคลื่อนที่เร็วครับ มาจากวัดต่างๆ นี่แหละ ที่จะทำหน้าที่เป็นหน่วยส่งสุดท้าย กระจายของให้ถึงมือผู้ประสบภัยโดยตรงเลยครับ จุดเด่นของมันคืออะไร มันเร็วมากครับ เพราะมันแทบจะบายพาสระบบราชการไปเลยทำให้ของไปถึงเร็วกว่าที่ใครจะคิดซะอีก เอาล่ะ นอกจากเรื่องการช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว ยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือการที่คณะสงฆ์เนี่ยก้าวเข้ามาช่วยสนับสนุนภารกิจของกองทัพโดยตรงเลย และนี่คือปรากฏการณ์ที่เขาเรียกกันว่ากองกำลังข้าวเหนียวนึ่งครับ มันคือการรวมตัวกันของชาวบ้าน จิตอาสาต่างๆ โดยมีวัดเป็น center เลยนะ ช่วยกันทำอาหารที่ให้พลังงานสูงๆ อย่างข้าวเหนียวหมูทอดนี่แหละ แล้วส่งตรงมาให้ทหารที่อยู่แนวหน้าสุดๆเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแล้วไงครับ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของกำลังใจ ความห่วงใยจากคนข้างหลัง ที่ส่งไปถึงทหารที่ชายแดนเลย แล้วสเกลของปฏิบัติการนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ จิตอาสาสามารถทำอาหารได้ถึงวันละ 2,600 ชุด ซึ่งโอ้โหมันเยอะมากนะ ถือว่าเป็นจำนวนที่ช่วยเสริมระบบส่งกำลังบำรุงของกองทัพได้แบบจริง ๆ จังๆ เลย แต่ว่าปัญหาที่แนวหน้ามันไม่ได้มีแค่เรื่องท้องอิ่มอย่างเดียว ฐานทหารอีกเยอะมากในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ ซึ่งนี่เป็นจุดอ่อนที่อันตรายมากนะ เพราะพวกวิทยุสื่อสาร แสงสว่างอะไรพวกนี้มันจำเป็นสุดๆ ในทางยุทธวิธี และปัญหานี้เองครับที่นำไปสู่นวัตกรรมที่เรียกว่าเทคโนสงฆ์นิยม หรือ Techno Monasticism ครับ ฟังดูอาจจะเท่ๆหน่อยนะ แต่มันก็คือการที่พระสงฆ์เนี่ยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาสังคม และในเคสนี้ก็คือการเอาพลังงานสะอาดมาช่วยเสริมความมั่นคงของประเทศเรานั่นเอง คนที่เป็นหัวเรือใหญ่ในเรื่องนี้ก็คือพระปัญญาวชิรโมลี หรือที่ท่านมีฉายาเท่ๆว่าเจ้าคุณเสียดายแดด ท่านเคยพูดประโยคนึงที่ทรงพลังมากเลยครับว่า ทหารจะหลับนอนอย่างสบายไม่ได้ ต้องทำหน้าที่คอยดูแลปกป้องคุ้มไทยให้ประชาชน ถ้ามีอะไรพอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกัน แล้วท่านก็ไม่ได้พูดเฉยๆนะครับ ท่านลงมือทำจริง ตั้งเป้าเลยว่าจะติดโซลาร์เซลล์ให้ฐานทหารกว่า 20 แห่ง โครงการนี้มันไม่ได้แค่ทำให้ทหารมีไฟฟ้าใช้ชั่วคราวนะครับ แต่แผงพวกนี้เนี่ยมีอายุใช้งานตั้ง 30 ปี คือเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนมากๆ และมันส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการรบของทหารเลย เอาล่ะ นอกจากความช่วยเหลือที่จับต้องได้แล้วเนี่ย คณะสงฆ์ยังมีบทบาทในมิติที่มันลึกซึ้งกว่านั้นอีกครับ นั่นก็คือการเยียวยาบาดแผลทางใจ แล้วก็การพยายามสร้างสันติภาพ ในสงครามเนี่ยบาดแผลที่มองไม่เห็นมันน่ากลัวไม่แพ้กันเลยนะ พระสงฆ์เลยทำหน้าที่เหมือนเป็นนักปฐมพยาบาลทางใจครับ ท่านใช้การสวดมนต์ การพูดคุยธรรมะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ช่วยให้ผู้อพยพที่เจอเรื่องเลวร้ายมา สามารถรับมือกับความเครียดความกลัวได้ ซึ่งมันสำคัญมากๆเลยนะ ในการป้องกันปัญหาสุขภาพจิตที่จะตามมาทีหลัง จุดที่น่าสนใจก็คือแนวทางการสร้างสันติภาพของคณะสงฆ์เนี่ยเขาทำไปพร้อมๆกับภาครัฐเลยนะครับ คือในขณะที่รัฐบาลใช้การทหาร การทูตแบบเป็นทางการไป ฝั่งคณะสงฆ์ก็จะใช้แนวทางคู่ขนาน เน้นการพูดคุย การไกล่เกลี่ย สร้างความเข้าใจในระดับชาวบ้าน คือมันไม่ได้ขัดกันนะ แต่เป็นการเสริมกันอย่างชาญฉลาดมาก และบทบาทของพระสงฆ์เนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่การสวดมนต์ให้พรนะครับ แต่มันไปถึงขั้นการวางยุทธศาสตร์เลย นี่คือข้อเสนอจากพระเมธีวชรบัณฑิต ที่แสดงให้เห็นว่าท่านเข้าใจการเมืองระหว่างประเทศลึกซึ้งมาก ท่านเสนอให้มีคนกลางจาก UN ให้ใช้เวทีทหารคุยกันแบบเปิดอกใจถึงใจ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการใช้ความศรัทธาในศาสนาพุทธที่ทั้งสองประเทศมีร่วมกันนี่แหละ เป็นสะพานเชื่อมให้พระสงฆ์ของทั้งสองฝั่งได้มาคุยกัน เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเลยนำมาสู่บทสรุปที่ว่า สถาบันสงฆ์ได้นิยามบทบาทของตัวเองใหม่ในโลกยุคปัจจุบันไปแล้ว และกลายเป็นเสาหลักของสังคมไทยที่ทั้งแข็งแกร่ง แล้วก็ยืดหยุ่นมากๆ วิกฤตการณ์ในปี 2568 เนี่ยมันทำให้เราเห็นบทบาทใหม่ๆ ของสถาบันสงฆ์ที่หลากหลายมากครับ ตั้งแต่การเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์เพื่อมนุษยธรรม การเป็นผู้สนับสนุนที่ช่วยเพิ่มพลังให้กองทัพ การเป็นที่พึ่งทางใจที่ทำให้สังคมมั่นคง ไปจนถึงการเป็นนักนวัตกรรมด้านการสร้างสันติภาพเลยทีเดียว และนี่คือข้อสรุปจากรายงานวิจัยที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีและทรงพลังมากครับ เขาบอกว่าสถาบันสงฆ์ได้พิสูจน์แล้วว่ามิได้ดำรงตนอยู่ในสถานะเหนือโลก แต่ได้กลายมาเป็นกลไกหลักทางสังคม ที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของชาติ
เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในโลกที่ทุกวันนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยเนี่ย ผู้รับมือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดกลุ่มต่อไป จะมาจากที่ไหนกัน